เป็นเหมือน new map เหมือนเดิมเลยผม new map เหมือนเดิมคือเป็น map ที่ไม่เคยเห็นอะ
ตรงไปเรื่อยแล้วมันจะเจอสามแยกให้เลี้ยวไปทางเชียงแสน
เย้ ถึงแล้ว เพิ่มไฟให้ตัวเอง คือกลางคืนมันก็เย็นๆอะไรเงี้ย ก็เลย ไป หาไม้มาจุดไฟกัน คือก่อนหน้านั้นมันมีคนจุดทิ้งไว้อยู่แล้ว เราก็ไปเอาพวกซากไม้เขาอะไรเงี้ย
หรือว่าถ้าเราอาบนี้เช้าต้องอาบอีกปะเนี่ย
ไม่ต้องเช้าไม่อาบแล้ว
ลุยกลับนะ
เออ มันก็ยังดีกว่าไง มีอย่างเดียวคืออาบไม่อาบคืนนี้อาบตอนเช้าก็อาบคืนนี้ไม่อาบตอนเช้า
ไม่ได้นอนไม่ได้เลย
ไม่ต้องอาบคืนนั่นแหละ
เออแล้วกลางคืนน่ะคือห้องน้ำมันน่ากลัวมากแบบ แค่จะไปฉี่ก็ยังรู้สึกว่าเออ ไม่อยากเดินไปเลยอะ
กลายว่าไม่มีห้องอาบน้ำต้องพักที่พักเท่านั้นที่พักที่เขามีข้างบนถึงจะมีห้องอาบน้ำห้องอะไรให้ แต่ ถ้าแบบไปกางเต็นท์อะคือ มีสองอย่างคือคุณนอนท่านอย่างนั้นกับ คุณต้องไปอาบในห้องส้วมที่แบบ มันเป็นแบบห้องส้วมแบบคล้ายๆห้องส้วมแมวอ่ะ
ผมต้องใช้ไฟมือถือเนี่ยวาง สองขอบมันก็จะเป็นไฟแบบเห็นแบบลางๆอ่ะแต่ก็เห็นอยู่นะ
ใช่ไหม นั่นฝั่งลาว อย่างเจ๋งอะ คาสิโนหรืออะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันโรงแรม
ผมจำไม่ได้ว่าผมตื่นกี่โมงนะแต่ประมาณสัก6 โมงเช้าแหละ ตื่นมาก็ ภาพที่เห็นนั่นแรกคือไอ้เฮียจอบแม่งนอนแบบ ไม่ตื่นนะครับลำหน้าแบบ หลับเลยแล้ว เฮ้ยหลับสบายว่ะ มองออกไปนอกเต็นท์โอ้โหมีแต่หมอก เต็มดอยสะโง้เลย
ตื่นมาอีกวันหนึ่งก็ตั้งใจว่าเฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นรอๆเลยพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอนไม่ขึ้นอีกแล้ว มันเป็นหมอกเต็มไปหมดเลย
นี่ถุงมือกูเปียกไอ้สัส
ไม่แห้งเลยเปียกด้วยแต่แม่งไปเป็นเดี๋ยวไปแห้งระหว่างขี่รถ
ตอนสิ่งเช้าแม่เราสงบเราหลังจากที่เราถ่าย ไม่เห็นพระอาทิตย์เนาะเราได้แต่หมอกได้แต่อะไรมาเงี้ยเราไปเดินสะพานไม้
ที่ดอยสะโง้มันมีสะพานไม้เป็นแบบครึ่งวงกลมยาวๆนะครับที่แบบว่า เราขึ้นไปแล้วมันก็จะแบบว่าเห็นวิวรอบๆดอยสะโง้แบบ สุดลูกหูลูกตาแบบว่าสวยงามมาก
เออมันเป็นมันไม่รู้มันมีชื่อมันจำไม่ได้แต่แบบ มันเป็นสะพานสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเออสวยๆยาวๆมันเป็นแบบเดินรอบๆอะไรเงี้ยเห็นวิวก็พี่จอก็ไปเดิน
ให้ชอบขึ้นไปเดิน บนสะพานไม้ ก็บรรยากาศก็สวยครับผม สวยมาก คือที่นี่มันเป็นที่แบบว่า ง่ายๆคือมันก็ยัง unseen อยู่นะดอยสะโง้น่ะคือแบบว่า มีคนเขาเรียกว่าอะไรมีคนมาบุกเบิกแทบจะ ไม่มากนัก เป็นคนพื้นที่แล้วก็คนที่แบบว่า ว่ารู้ข้อมูลเนี่ยถึงจะรู้ว่ามีที่เที่ยวแห่งนี้อยู่ด้วยครับผม
ที่นี่คือดอยช้างงู แต่ตอนหลัง เพี้ยนมาจาก ชนเผ่าที่อยู่บนนี้ ชนเผ่าอาขาอะไรสักอย่างนึง เปลี่ยนเป็นชื่อว่าดอยสะโง้ แต่ว่ามันเพี้ยนมาจากชนเผ่าที่เรียกนี้ว่าช้างโง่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 อย่างเงี้ยช้างโง่มันก็เลยกลายเป็นดอยสะโง้ นั่นแหละ ศึกษาประวัติมาดี
แล้วเออมันมีเป็นแบบเหมือนชิงช้าไม่รู้ว่าเขาเรียกชิงช้าหรือเปล่า มันเป็นแบบเชือกห้อยลงมามันก็มีแบบกระดานไม้อะรัดกับไอ้เชือกนั้นอะแล้วพี่จอเขาก็ไปยืนโยกโยกเหมือนกันแต่มันขึ้นยากเหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ได้เล่นเพราะว่ากลัวจะลื่นตกมา
มันต้องแบบดึงเหมือนดึงเชือกไปอ่ะ มึงโหนเชือก <laughs> มันมึงโหนเชือกให้ตัวมึงนิ่งอ่ะ <laughs> มันฝึกทหาร อุ๊ยเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว เออมาแล้วมาแล้วเฮ้ยได้แล้ว
เอาแล้วไม่โหนเหรอ
บอกไม่ได้
เดี๋ยวไปแกว่งให้ หมายังร้องเลยอ่ะ
หมาอู้
เออลงจากดอยอ่ะไปหลงอีกแล้วอ่ะ <laughs> กาลาคนดีคนเดิม พาไปหลงอีกแล้วว่า Google แบบมันหลอกเราอ่ะพาไปออกอีกฝั่งหนึ่งคือซึ่งอ่ะพี่เจ้ากับพี่ไม้อ่ะเขาไปหาปั๊มน้ำมันเติมกันแล้วเขาว่าลงไปอีกทางหนึ่งแล้วเราอะไม่รู้เราก็ขับไปอีกทางนึงขับไปโคตรนานเลยกว่าจะรู้ว่าแบบ เออแกมาผิดทางว่ะตอนนี้เรากำลังลงจากดอยสะโง้อะดูวิวด้านนอก สายไฟ
ดูทาง
วิว ของ
ไม่ได้ไม่ได้
ถนนที่ขรุขระ
ขออนุญาตฝั่งนี้ปิดกระจก
และ วิวภูเขา ทางมันเละนิดนึงคือเมื่อคืนอะฝนมันไม่แน่ใจนะฝนมันตกหรือเปล่าอาจจะแบบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเราอาจจะไม่รู้คือถนนมันเปียกมากแต่ไม่รู้ว่าอาจจะแค่เปียกแบบหมอกๆอะไรเงี้ยมั้ง คิดว่านะคือก็แอบลื่นอยู่นิดนึง เอออันนิ่งๆสักทางลูก
ไปไปไป
ยังไม่ค่อยไหล
โอเค ไปเลยครับ
ออกยาวขี่ยาวเลยแต่ตอนนั้นอ่ะเกิดเรื่องคือว่าผมคาดการน้ำมันผิดน้ำมันตอนนั้นอ่ะใกล้จะหมดเรารู้สึกว่าเราต้องไปปั๊มน้ำมัน ของชุมชนซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ10-15 โล
ดูปั๊มให้หน่อยดิ หรือว่าไป สามเหลี่ยมทองคำมีปั๊มมั้ไม่มี7 โลเอง
ไปไหนกันมา
อ๋อลงมาจาก ดอยสะโง้ครับ
คนเยอะกว่าคนเดียวนี่ เราสงบ
ไม่ค่อยมีเลยครับ
มีอยู่ ไม่ค่อยนักกันเนาะตั้งแต่โควิดนี่ค่ะ
มีอยู่2-3 บ้านนะ
เป็นอะไรที่แปลกมากทริปเนี่ยเวลาเราไปเจอใครคนต่างจังหวัดอะเด็กปั๊มเงี้ยเฮ้ยพี่ไปไหนมาพี่จะไปไหนเนี่ยเขาก็จะถามตลอดทุกคนไหม
คือตอนแรกเราจะไป แวะหลายที่เลยแหละแต่ว่าฝนนะมันเริ่มมาแหละคือคึมๆมาแล้วตั้งแต่ตอนลงจากดอยอะไรเงี้ย ก็เลยกะว่าเออเดี๋ยวตรงเข้าบ้านพ่อแม่พี่จองเดียวเลยดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันที่นู่นอะไรเงี้ย
ก็แวะ ปั๊ม พักรถกินน้ำอะไร เรื่อยๆแล้วก็ขับตรงยาวเลยจนถึงเข้าบ้าน พ่อแม่จอบเลย
You kissed my face, smiled on my soul, told me a story too good to
ซึ่งตอนนั้นฝนมัน เริ่มตกแล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่ายิงยาว ขี่ตรงเลยถึงบ้าน
wide open space.
ก็ประมาณ 40 นาทีเนาะขี่ตอนนั้นอะบนถนนเส้นหลักไอ้พหลโยธิน มันเริ่มง่วงแล้วตอนนั้นอะ
Park. I'm homesick most for a place I don't know, but I knew before. I knew before. Homesick most for a place I don't know, but I knew before. I knew before. In the cool of the day, where can I hide?
ฉันคือใคร
Scared of between you and I. Angels in flame, burned in my mind.
ทางตรงถึงความง่วง
เออ เฮ้ยมาไปไปเหรอไป
Homesick most for a place I don't know, but I knew before. I knew before.
ถึงปุ๊บก็นั่นแหละ ไปพักผ่อนกิน ข้าวกินปลา พอดีแบบว่าร้าน พี่ชายจ๊อบเพิ่งเปิดร้านอาหารใหม่
นี่ดูเชฟทอดไข่ Yes chef
กะเพราหมูกรอบข้าวผัดหมูกรอบ หมูกรอบผัดกระเทียม อร่อยแบบหมูกรอบแบบกรอบมากกรอบแบบ กัดไว้แบบไม่รู้ว่าฟันหรือว่าหมูกรอบแตกบอกเลย
ทำไมหรอ จังหวะเพลงมันไม่ตรงไง นี่ไม่เคยลองใช้ไอซีโย ทำไมมันแข็งอ่ะ
ใส่คำเลยครับ ออกสักควบสักอีกสักควบเลย
ไม่อร่อยเลย
อ๋อคือแบบลงมาปุ๊บอย่างแรกเลยก็คืออาบน้ำเพราะว่าสะสมจากการที่แบบไม่ได้อาบน้ำที่ดอยสะโง้ก็เลยแบบลงมาอาบน้ำที่รีสอร์ทบ้านพี่จ๊อบ
คือไปถึงนู่นคือหลับ โหหลับลึกอยู่อะหลับเป็นชั่วโมงเลยมันไม่ไหวเหนื่อยรู้สึกเพลียมากคือที่มันเพลียเพราะแบบใน หลายๆวันที่ผ่านมามันหลับหลับตื่นตื่นเว้ยมันนอนหลับไม่สนิทอะ
แต่กลางคืนอะด้วยความที่แบบเราก็ไม่อยากจะแบบพักเฉยๆนะเราก็เลยไปวนเที่ยวในเมืองที่ไปเยี่ยมหาน้องเบิร์ด เจ้าของร้านกิจการ ไอบ็อกซ์
โอ้ยน่ากลัว อะไรอะ
ครับ
ตอน
อะไร
ตอนนี้8 นาฬิกา
ก็ ข่าวพระราชสำนัก ไอซ์บ็อกไอซ์บ็อกเชียงรายอุดหนุนกันได้ใครที่อยู่ จังหวัดเชียงรายในตัวเมืองนะผมส่งเดลิเวอรี่ด้วยก็คือแบบมีอาหารแช่แข็งทุกชนิดเลย มีหมูมีไก่มีปลา มีอาหารทะเลมีเนื้อด้วยตัวนี้มีเนื้อเข้ามาด้วย
ร้านข้างหน้ามีขายฮะอย่าไปซื้อร้านเนี้ย
ทำไม
หมูมันเน่า
โอ้ใจดีจัง
อันนี้อะไรแม่แถมอ่ะ
เต้าหู้ แม่แถมไม่หมด
เต้าหู้ไข่วะ
ไม่อิ่ม
thank you ว่ะ
ใจวะ
เจริญเจริญพระคุณ
ลองให้รถวางนี้ว่ารถหยุดไหม
รถ
เฮ้ยมันระวังยางแตกนะ มารถแบบ
ไข่เที่ย เต้าหู้ไข่มันยังเหนียวอ่ะ ก็คือก็เลยเราก็เลยซื้อแบบหมูซื้อปลาซื้อแล้วก็ซื้อผักแถวๆตลาดมาทำเราจะทำสุกี้ขับไปถึงบ้านไอ้สัตว์ไม่มีหม้อชาบูไม่ใช่อะไรละ เอาไงแล้วแบบมันแบบมัน คุณนึกถึงสภาพแบบว่านักซูโม่ญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นหม้อไฟของซูโม่ญี่ปุ่นเนี่ยมันชื่อว่าตานาเบะ วาตาเบะอะไรสักอย่างแบบที่คนแบบซูโม่มันกินกันคือแบบใส่เหี้ยทุกอย่างลงไปใส่ผักใส่เนื้อใส่แล้วแบบต้ม ไปหม้อแล้วก็ยกมากินกันตรงหน้าบ้าน วันนึง วันก็เป็นวันกลับละเราก็เตรียมตัว จะคงเก็บของแพ็คของกันจ๊อบก็ไปล่ำลาแมวล่ำลาพ่อแม่ ก่อนกลับบ้าน
ไปบ้าน ปู่ ไม่ต้องไปบ้านพ่อจอบมาหายายมาหายาย ได้ครับ ยายย่า ซื้อมาก็แจ้งยกเครื่องใหม่เลย
ยกเครื่องใหม่
เอา150ใบเลยเนาะ
แต่วันนั้นเราไปสายแล้วพอไปถึงมันแทบไม่มีคนกินละ ก็แบบนั่งโล่งๆกันเนี่ย
เฮ้ย
แตงกวาอันใหญ่มากอะ
กูหายากมึงเดินเอาแมสออกมา <laughs> ไปแมสได้แล้วลูก
We all walk with an outer glow, living on our insides, casting shadows. The world's spinning around again. We all know, but we all pretend.
ถึงบ้านกี่โมงวะเนี่ย
Earth spinning
2โอเค ตามนั้นกลับบ้าน แล้ว
Blood pumping round again. You said your name was Billy Joe, but you didn't know how to play the piano. Your feet sore from the beaten road, but you kept on traveling to the so-called unknown.
รอไหมเติมน้ำมันแบบ ออกบ้านมา ไมล์ที่140ตอนนี้700กว่าโลละ ก็แสดงว่าขี่มาประมาณ600โลแล้วนะ กลับไปนี่คือ เช็คระยะที่ 1,000 ได้เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คเครื่อง ดูสภาพรถดูสภาพรถ เน่า เน่าเลยครับ เอาละ
เดี๋ยวเรากลับไปที่ออฟฟิศก่อน แล้วก็จะไปเคลียร์นู่นเคลียร์นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการปิดทริปอย่างสมบูรณ์ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊าย
รู้สึกว่ามันแบบมันทรมานแต่มันเป็นอะไรที่แบบสนุกแบบเติมเต็มจิตวิญญาณตัวเองมากเลยเป็นการทดสอบโคตรๆมันทั้งนอนน้อยทั้งปวดหลังปวดขาวิ่งขึ้นเขาอะไรรู้สารพัดไปอย่างทรมานตัวเองเนี่ย
Bending over backwards just to know tonight. Who's your heart beating for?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 
ถ้ามันไม่มี ความตื่นเต้นไม่มีความเจ็บปวดไม่มีการสูญเสียมันคงไม่เล่าอะไรไม่ได้หรอกเพราะแบบมันไม่มีปัญหาหรอกปะปัญหามันทำให้เกิดเรื่องเล่าเกิดขึ้นได้เฮ้ยตอนนั้นไม่เป็นปัญหาเว้ยแต่ปัญหาคือนั่นแหละคุณแก้มันยังไง แล้วคุณรับมือกับมันยังไง นั่นแหละมันเลยทำให้เป็นแบบ ความสนุกของทริปนี้
ไม่จะทุกคนอะที่ไปเที่ยวว่าไปตั้งแคมป์ไปเที่ยว อะไรที่เป็นธรรมชาติเนี่ยผมก็ อยากจะขอฝากเรื่อง ดูแล รักษาเรื่องของขยะหรือว่าเรื่องมลพิษต่างๆเนี่ยเวลาเรามีขยะอะไรเราก็ควรที่จะ เก็บ หรือว่ารักษาความสะอาดด้วยคนอื่นที่มาเที่ยวต่อจะได้แบบว่า ไม่ต้องแบบว่าเจอมลพิษ หรือว่าอะไรที่มันแบบที่แบบทำไมต้องมาเจอแบบขยะอะไรอย่างนี้หรือว่าใครมันทำทิ้งไว้มันแบบมันรู้สึกเฟลว่าประมาณว่า มันเหมือนว่าเราไม่รับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วย
Everybody wants a piece of me. I'm a lonesome man making history. They say we're all just raindrops in a stream. And everybody likes to look at me like I'm Norman Bates or I'm Palpatine. It's a shame, even with that smile, they take the seasick crocodile. Whoa.